สวัสดีครับ จ้ำม่ำพากินมากันอีกแล้วครับนี่ครับวันนี้มีก้อยครับก้อยทำเองเลยครับ ไปดูการทำได้เลยครับ มากันครับ นี่ครับก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อนี่ก็เพิ่งทำเองครั้งแรกเลยเนี่ยครับ นี่เพิ่งทำเองครับเนี่ย ก้อยเนื้อครับ กินได้ป่ะไม่รู้ครับ ก็ลองลองดูครับเริ่มกินกันได้เลยครับ ก้อยเนื้อครับมาลองคำหนึ่งกันครับ นั่งดีๆ ก้อยเนื้อครับขมขม อร่อยครับ ใช้ได้เลย นี่ประกาศอะไรไม่รู้ครับขอลุงมาลุงปลูก นะครับ มีข้าวเหนียวนะครับ ผมชอบผมนะครับเนี่ยก้อย ลองครับ หอมครับมีผัก ผักแก้มเยอะเลยครับ อืม ฝีมือผมใช้ได้นะครับ ก้อยเนื้อครับของผม อร่อยทุกอย่างครับผมทำ นะครับ ลองครับ อืม ใช้ได้ครับ นะครับ เรามาลองใส่เลือดครับ ใส่เลือดหน่อยๆครับนี่ตรงนี้ นี่ครับ อืม หัวอร่อยครับ เลือกอร่อย คนละแบบเลยครับ ใครไม่กินดิบขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับ นะครับ อากาศอะไรไม่รู้ครับผมไม่จัก หอยขมๆครับ อืม อร่อยจริงครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ได้ครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ คอมเมนต์ได้หมดนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับส่งสติ๊กเกอร์ก็ยังดีครับอร่อยจริง มติชมก็ได้ครับ ผมให้ปรับปรุงแก้ไขครับ นี่ครับ อร่อยครับอร่อย เผ็ดครับเผ็ดมากเลย นี่ครับมีสบายด้วย สบายนางครับ นี่ครับ อืม ของอะไรไม่อร่อยเท่ากับเราทำเองนะครับ รู้รสรู้รสมันเรามันเราไม่รู้จะไปติใครเลย นี่ครับ โหระพาครับ เหนียวจิ้มนะครับเนี่ยสบายนาง อืม อร่อยครับ เหนียวแตกเลยครับ หมดแล้วครับ ขนาดนี้มาขนาดนี้แล้วนะครับ อืม ผักชีครับ อืม อืม โหระพา ใช้ได้ครับเมนูนี้ จะมีต่อครับภาคสอง อืม หมดแล้วครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับกลับลาครับ สวัสดีครับ